สิ่งที่น่าตกใจมากๆเลยก็คือของที่อยู่ในถังขยะมันเป็นของที่กินได้
เขาคนนี้แหละครับก็คือเชฟแบล็กร้านอาหารของเชฟแบล็กอยู่ที่เชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นร้านอาหารที่ประหลาดมากเพราะว่าเมนูก็ไม่มี ขอโทษนะครับขอเมนูหน่อยครับ ขอโทษนะครับไม่มีเมนูครับ ปั๊บ หนาปัก
ก็เป็นการใช้ของเหลือที่อยู่ในเบเกอรี่ส่วนใหญ่
ผมมีโอกาสได้เป็นลูกมือของเชฟแบล็กเข้าครัวไปกับเขานะครับคิดดูนะฮะก้านผักที่เหลือๆยังเอาไปชุบไข่ทำเป็นขนมหวานได้อีกนะครับ
เวลาเราอบขนมอะครับมันจะมีของที่ติดอยู่ตามพื้นถาดอะเราจะเก็บตรงนั้นมาแล้วก็มาทำใหม่ ใช้วิธีคิดคือ ใช้ให้หมดก่อนข้าวที่เหลือก้นหม้อของเมื่อวานก็ได้ หรืออันนี้มันมาจากการที่ผมหมักน้ำส้มสายชูไว้เมื่อ6 เดือนที่แล้วก็ได้
แปลว่าที่นี่ก็ไม่มีของเหลือ
เขาเรียกว่าพยายามทำให้ไม่มีของเหลือไอสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามั่นใจว่ามาจากของที่ไม่มีสารพิษมาจากของที่ไม่มียาฆ่าแมลงทำน้ำส้มสายชูใช้เองทำน้ำปลาใช้เองทำกะปิใช้เองอะไรพวกนี้คือเราไม่ต้องเป็นกังวล
ไม่ได้มีแต่อาหารสดๆที่เขาเอามาทำเท่านั้นนะครับแต่ยังมีสิ่งที่เขาเตรียมไว้เป็นปีๆนะครับเอามาหมักเอามาดองเป็นน้ำส้มสายชูเป็นซีอิ๊วแล้วก็อีกสารพัดอย่างเลยล่ะครับ
เป็นมิโซะ ที่ใช้หนอนไหม ไม่รู้เขาถาม
นอนไหม
หนอนไหม
<laughs> ง่วงเหมือนกันน่ะ และทุกๆอย่างที่เขาทำครับ มันเคลื่อนไปถึงกลุ่มคนอื่นๆนะครับทั้งคนทำสวนคนในร้านคนที่มากินผมรู้สึกถึงพลังแห่งการส่งต่อแล้วก็สะเทือนไปถึงคนอื่นของเชฟแบล็กจริงๆนะฮะ